สวัสดีเดือนแห่งความรักครับวันนี้เริ่มเดือนใหม่กันแล้วหลังจากที่เดือนมกราแห่งเดือนยาวนานเนี่ยหมดไปละนะครับวันนี้เดือนใหม่ต้อนรับเดือนแห่งความรักมาพร้อมกับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเยอะมากครับวันเสาร์วันนี้พรีเมียร์ลีกบุนเดสเกาโชลาลิก้าลีกเอิงวันนี้และที่สำคัญครับวันนี้ไลฟ์สดครับ6โมงเย็น 18 นาฬิกากับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดไทยพรีเมียร์ลีกนึกถึงบอลไทยต้องคิดถึงกัปตันแป๊ะเดี๋ยวจัดให้ทางหน้าไลฟ์นะครับวันนี้สายสูงสายต่ำห้ามพลาดผมจัดให้แบบหนักๆต้อนรับเดือนแห่งความรักกันหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยครับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้มีให้ที่นี่ที่เดียวนะครับแต่ที่จะก่อนจะไปรับฟังไลฟ์สด6โมงเย็นเย็นนี้เอาไปก่อนนี่คือตัวออเดิร์ฟครับพรีเมียร์ลีก4ทุ่มวันนี้ศึกชิงท้ายตาราง <laughs> ม้าขาวอิปสวิชเจอนักบุญเซาท์แฮมป์ตันโอ้ยอันดับ 19 20 เจอกันมันไฟแลบอย่างแน่นอนครับต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มแต่วันนี้ครับผมมองว่าอิปสวิชได้เปรียบครับได้เล่นในบ้านซึ่ง โมเมนตัมมันมาทางฝั่งอิปสวิชอยู่แล้วนะครับเซาท์แฮมป์ตันออกไปเล่นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ไม่ต้องพูดถึงครับไม่เอาอะไรเลยนะครับสู้ไม่ได้เลยและวันนี้มาเจออิปสวิชในเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนฟุตบอลต้องการ3แต้มด้วย passion การเล่นผมยกให้ม้าขาวอิปสวิชวันนี้หากมองหาผู้ชนะครับสูงถึง 80-85% วันนี้ตัวเน้นตัวแรกออเดิร์ฟไปก่อนม้าขาวอิปสวิชครับ6โมงเย็นมาลุยกันต่อกับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์สายสูงสายต่ำและทีเด็ดไทยพรีเมียร์ลีกวงในเขาบอกมาเจอกัน เย็นนี้ครับ6โมงเย็นทางหน้าไลฟ์สดขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีต้อนรับเดือนใหม่เฮงๆปังๆท่านครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ